สวัสดีครับทุกๆคนที่เป็นแฟนติดตาม รายการของปู่ฤาษีชยา <coughs> วันนี้จะมาในแนว เรื่องของความลับ อ่า เรื่องของความลับ สิ่งที่ควรจะเป็นความลับและลับที่สุด และเป็นคำตอบเดียวที่เราจะรู้ เพียงคนเดียวนั่นหมายถึงว่าเราเป็นคนรักตัวเอง คนที่รักตัวเองคือตัวของคุณ ใช่ไหมฮะคือตัวเราเองนั่นน่ะ มีอยู่เจ็ดข้อที่เราจะต้อง ท่องจำก็ว่าได้และจดจำก็ว่าได้และ มีสามัญสำนึกระลึกรู้อยู่ภายในแต่เพียงผู้เดียวและไม่ ไม่ให้เลอะเลือนนะครับไม่ให้ทิ้งเป้าหมายเส้นทาง คือยังอยู่ครับอยู่กับเจ็ดข้อคือความลับ ความลับต้องมีในโลกนะครับจึงจะสำคัญ ถ้าคนที่เก็บความลับไม่ได้ คนนั้น ก็จะปราศจากความสำคัญ นะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ เก็บปณิธานและเจตจำนงและเป้าหมาย ความลับที่เป็นความลับ นี่ครับคือหมายถึงว่ามีเรื่องเดียวเลย เรื่องในวันที่ท่านจะตาย หรือท่านจะจากโลกนี้ไป นะครับ ก็คือ เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดชีวิต ก่อนที่จะตายและหลังความตายเนี่ย ถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจท่าน ท่านควรจะเก็บเรื่องเนี้ย ไว้นะครับ เพื่อเป็นความลับ นะครับ คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดไว้ก่อน และ ไม่ควรจะไปป่าประกาศให้โลกรู้ให้ใครรู้จักวิธีการว่า ฉันจะตายอย่างนี้ฉันจะตาย วันนี้เวลานี้และ ไปตายตายไปฉันแล้วฉันจะไปตรงนั้นตรงนี้ ฮะเพราะว่าชีวิต หลังความตายและก่อนที่จะตายเนี่ย มันไม่มีใครครับที่จะมาสนใจท่าน จริงๆจังๆครับ มีแต่ตัวท่านเองเท่านั้นฮะ ที่จะรู้และจะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง คือเกิดขึ้นกับตัวเองเพียงคนเดียว เป้าหมายเจตจำนง ก็ควรที่จะเป็นความลับสุดยอด แด่ท่านคนเดียวจริงๆจำไว้นะครับข้อสองครับเป้าหมายของท่าน นะฮะให้เก็บไว้ตัวเอง นี่คือหมายถึงว่า <coughs> สิ่งที่เราจะสร้างสิ่งที่เราจะทำในชีวิต คือความสำคัญที่สุดของชีวิตว่างั้นนะอย่างเช่นความฝันว่าวันนี้ เดือนนี้ปีนี้และชาตินี้เราจะทำอะไรและเราจะต้องทำให้สำเร็จ อยู่ลึกๆที่เรายังไม่ได้ทำ นะฮะคือความฝันนะทุกคนมีครับ แต่ว่าถ้าท่านยังทำปัจจุบันไม่ได้นะ แต่ท่านเอาเป้าหมายของท่านไปป่าวประกาศไปพูดก็จะกลายเป็นความคิดฝันลมๆแล้งๆไปทั้งที่ยังไม่ลงมือทำ ยิ่งพูดมากก็จะหาว่าเป็นความบ้าความเพ้อ ขาดสติ ไม่มีคุณภาพ ตรงนี้ครับท่าน ตรงนี้ท่านรู้ไหมครับว่า มันจะไปตัดตัดรอนแรงบันดาลใจของท่านในตัวของท่านโดยที่ท่านไม่รู้เอง ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านทำพูดมาก คือเพ้อมากแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังมากมันจะตัดทอน ภายในจิตวิญญาณท่านข้างในเลย ให้ท่านอ่อนแอ แล้วก็ท่านจะต้องได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย จากภายนอกด้วยครับคือผลลบนะครับ คือคำดูถูกเหยียดหยามด้วยอย่างเงี้ย จะทำให้ท่านขาดความสำเร็จครับ ตรงนี้ครับเป้าหมายที่เราจะทำมีชีวิตอยู่ เหมือนอนาคต ที่ยังยังไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ เราควรเก็บไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจตัวเองไม่ใครรู้ครับ ต่อไปนะครับข้อสาม คือ เมื่อใดที่ท่านทำบุญทำกุศลบริจาคทาน ต่างๆนะครับ แล้วตรงนี้ ขอให้ท่านเก็บเป็นความลับ จริงๆก็อันไหนที่พูดได้ก็พูดนะครับอันไหนที่เป็นความลับลึกๆควรจะเก็บนะครับเพราะว่า ตรงนี้ความลับลึกๆที่รู้เฉพาะท่านคือความที่ท่านทำแล้วมีความสุขนั่นแหละ มันเป็นชีวจิต มันทำให้จิตของท่านน่ะ มีความสุข คุณจะเห็นชัดเด่นชัดภายในตัวเองครับ เพราะนั่นนะครับก็คือสิ่งที่ท่านควรจะเก็บ ให้ติดตัวและอยู่กับตัวและไปกับตัวท่าน แต่เพียงลำพัง ครับ ข้อสี่นะครับ ฝึกการ การฝึกฝน และการเจริญเติบโตของท่าน ไว้ที่ตัวท่านหมายถึง skill ทักษะ กระบวนการและการฝึกฝน ที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ยิ่งเราไปป่าวประกาศนะครับเราก็ยิ่งออกห่างจากความฝึกฝนและการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย คือคล้ายๆว่า ทุกวันนี้มันมีกระดานโลกโซเชียล ทำอะไรก็ เป่าประกาศไปหมดว่าฉันทำตรงนี้นี้ สุขสำเร็จให้คนมาติดตามเงี้ย คือไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่ามันจะทำให้ท่านเนี่ยออกห่างจากความสำเร็จความสำเร็จความ เส้นทางของการฝึกฝนและการเติบโตนะ มันจะถูกด้อยค่าลง ตัวท่านเองจะไม่รู้ครับ ท่านจะหมดความพยายามที่จะฝึกฝนต่อไป ท่านควรที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ฝึกฝนทักษะ กระบวนการ เพราะว่า ถ้าคุณไปพูดมากโอ้อวดมากจะทำให้อีโก้ของคุณนะยิ่งใหญ่ ใหญ่แกใหญ่เกินเกินความจริงที่คุณทำอยู่ ใหญ่เกินเป้าหมายในความสำเร็จที่คุณอยู่อย่างเช่นมีร้อยหนึ่งว่าพันหนึ่งมีพันหนึ่งว่าหมื่นว่าแสนเนี่ยนะ บอกว่าอยากรวยอยากถูกลอตเตอรี่อยากหวยมันอยากได้ครับแต่พูดมากก็ไม่ดีครับเป็นเรื่องตลกไป ก็เลยเป็นเรื่องของการอวดอีโก้ความโอหังของตัวเองอวดกิเลสของตัวเองครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขา หมั่นไส้เขาไม่เชื่อมั่นภายในและเขาก็ มองท่านในด้านลบด้วยครับ เราควรจะฝึกฝนภายในตัวเองต่อไปอย่าให้ใครรู้กระบวนการฝึกฝนการเติบโตของท่านนะครับ และ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ เมื่อท่านเติบโตไปแล้วนะตัวตนของท่านเองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ท่านจะเป็นความลับมากที่สุด เพราะว่าเส้นทางมันเป็นของท่านแต่เพียงคนเดียว ครับข้อต่อไปข้อที่ห้าครับให้เก็บเรื่องราวครอบครัวท่านไว้ไม่ให้ให้เป็นความลับ เพราะท่านรู้ไหมครับคนที่สำคัญที่สุดคือคนที่เป็นอยู่ในครอบครัวเรา ก็ไม่ต่างอะไรกับถ้าเราไปป่าประกาศประกาศไปพูดไปคุยนะฮะ ก็จะทำให้เหมือนกับเราเนี่ยไปทรยศหักหลังครอบครัวผู้มีพระคุณภายในครอบครัวของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายครับไฟในอย่าออกไฟนอกอย่าเข้านะฮะ ข้อหกนะครับให้เก็บความมั่งมีความมั่นคงไว้ให้มิดชิด นะครับ เป็นความรักอย่าไปป่าประกาศนะครับเป็นความลับนะครับ คือ เรามั่งมี เราฐานะเราดีขึ้นเรามีเงินมีทองมีทรัพย์อย่างเงี้ยฮะ เราอย่าไปป่าประกาศ ยิ่งยุคยุคทุกวันนี้โซเชียล ฉันได้เงินมาทีนี้รวยมาเท่านั้นอย่างนี้ มันก็จะเป็นการกระตุ้นความอิจฉาริษยาคนอื่น ไม่ใช่คนไกลตัวหรอกครับมันเป็นคนที่อยู่รอบตัวเราคนใกล้ตัวเรานี่แหละ อ่าญาติเราคือคนใกล้ตัวพี่น้องเพื่อนฝูงมันจะเป็นกับดักเข้ามาหาตน นะครับ ข้อนี้ครับก็สำคัญ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดครับ เมื่อท่านมีปรัชญา มีหลักการแล้วกันนะและมีปัญญาการลงมือทำที่สำเร็จนะ จงเก็บเอาไว้ครับได้ฝึกฝนให้ตื่นรู้ให้มากกว่านี้อีกให้เพิ่มพูนความที่เป็น skill เป็นทักษะ เพิ่มพูนการปฏิบัติ นำความรู้ ต่างๆให้อยู่กับตนนะครับ แต่นะครับแต่เมื่อท่านรู้ สำเร็จมี skill มีปรัชญาปัญญาทักษะแล้ว อย่านำความรู้นี้ไปเปลี่ยนแปลงผู้อื่น เพราะไงครับเพราะว่าจงเรียนรู้ที่จะมีสติปัญญาให้เพิ่มขึ้นให้มาก ให้ตัวเองมีความรู้ให้มากๆเลยอ่ะ พูดในภาษาธรรมะคือให้มีการตื่นรู้ให้มาก ให้มีให้สามารถยกตัวเองให้พ้นจาก อุปสรรคปัญหาทุกข์นั้นให้แบบสิ้นเชิงเลยทั้งกระบวนการ system ทั้ง skill ให้นำเอาความรู้สิ่งที่เรารู้นั้นนะ พัฒนาตนครับ แต่สิ่งสำคัญครับอย่าได้เอาความรู้ กระบวนการทั้งหมดของท่านนะครับเอาไป เอาไปทำอะไรฮะเอาไปเปลี่ยนแปลง คนอื่น ไปบังคับเขาให้ทำตามเรา ให้เปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะสุดท้ายนั่นแหละฮะ เรานะฮะ เราน่ะจะไม่มีความสุขเสียเอง นะฮะเป็นเป็นการไปบังคับเพราะว่า ทุกคน เอามือออกมามือยังนิ้วไม่เท่ากันลายมือก็ไม่เหมือนกัน ฮะดีเทลโครงสร้างชีวิตก็ไม่เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นแล้วทั้งเจ็ดข้อเนี่ย เป็นความเปราะบางเป็นความละเอียดอ่อนนะครับ ยิ่งถ้าเราเชื่อมโยงมาใส่กับเรื่องของศาสนาความเชื่อศรัทธา ไปแล้วนะฮะ ถ้าเราเอาไปอวดอ้าง เอาคุณพระคุณเจ้าลงดึงลงมา ในโลกมนุษย์เราในด้านที่ทำให้เสื่อม เราจะก็จะมีบาปมีกรรม เพราะสรรพคุณที่เราอ้างไปเกินจริงนะครับ อย่างเช่นหลอกให้หลังให้ผู้คนหลั่งไหลมาศรัทธามาสักการะ ก็ยิ่งไม่ควรทำ นะครับการไปหลอกเขานะก็ยิ่งไม่ควรทำเลยอะไรก็แล้วแต่ ครับวันนี้พ่อปู่ฤาษีชัยยาหมอเจเจดีมพระธุดงค์ได้เรียบเรียงนานาสารธรรม ความลับทั้งเจ็ดข้อที่เราควรจะมี นะครับไม่มากก็น้อยนะครับในความรู้ตรงนี้ในวันที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพรหมคุณเทพคุณเทวดา และก็คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งใน ตัวท่านเองครูบาอาจารย์ท่านเองและในสากลโลกสากลโลกจงได้ปกปักรักษาท่านประกอบด้วยจตุระ พิธพรชัยทั้งสี่ประการด้วยอายุวันนะสุขภระปณิธานธนสารนะครับ สวัสดีครับ